ชาวบ้านรู้หมดใครขายยาบ้า ไอ้คนที่ไม่รู้คือ คือตำรวจ
ใครยิงใครใครเป็นคนยิงญาติใครรู้หมดครับหนีอยู่ไหนยังรู้เลย
รู้หมด รู้หมดครับ รู้หมด
ครับ
สมมุติว่ามันมันมีมันมีเรารู้อยู่แล้วว่าชาวบ้านรู้ ประเด็นคือทำไงจะให้ชาวบ้าน เข้ามาบอกเรา
ครับ สวัสดีครับผมโอ๊ค วี พี นะครับก็กลับมาพบกับท่านรองศาสตราจารย์พันตำรวจเอกพนาเจือเพชรกันอีกครั้งหนึ่งกับข้อมูลข่าวสารอัปเดตวันนี้สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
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 วันนี้ หลังจากที่ลง อี พี อาจารย์ไปหลายๆ อี พี ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มี feedback ส่วนมากก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาเริ่มเริ่มรู้จักอาจารย์
ครับ
แต่คนรุ่นเก่าเนี่ยก็เหนียวแน่นเลยว่าอาจารย์พนาเจือเพชรก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับการสืบสวนโดยเฉพาะวันนี้อาจารย์บางที
ครับ
ผมเชื่อว่ามีตำรวจที่จบใหม่ๆหรือว่าตำรวจที่รุ่นเก่า อยากฟังวิธีสืบสวนของอาจารย์หรือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า วิชามารก็ได้วิชาเทวดาก็ได้อะเป็นเคล็ดลับที่อาจารย์ใช้ใช้แบบมุมเล็กๆน้อยๆที่นักสืบสมัยนี้อาจจะมองข้ามอาจารย์ขอทริคต่างๆให้อาจารย์ให้ความรู้กับคนดูได้ไหม
ก็คง เป็นช่วงๆนะครับเพราะว่า
ครับครับเป็น
โอก็มาอยู่นี่หลายวันนะ
ครับ
แล้วก็ทาง คุณยุทธบางขวางก็มาเยี่ยม
ครับ
เราก็พูดกันไปหลายคดี ในฐานะที่ ผมเองเนี่ยเป็นทั้งผู้ปฏิบัติในการสืบสวนมาตั้งแต่ ร้อยตำรวจตรีนะครับแล้วก็
ครับ
ตอนหลังก็ไปเป็นอาจารย์สอนเข้าสู่ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ผมก็เขียนตำราเรื่องการสืบสวนไว้ น่าจะเป็นเล่มแรกของเมืองไทยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็ไปเรียนที่ประเทศสหรัฐอเมริกา คืองานสืบสวนเนี่ยมันจะต้องเข้าใจถึง ถึงปรัชญามันก่อน ส่วนมากก็คิดว่าการเป็นสายสืบก็จะนึกภาพถึง พวกเซอร์เซอร์
ครับ
นะครับแต่งตัวนอกเครื่องแบบแล้วก็ ผมเผ้ายาว ไปตามตรอกซอกซอยคนก็จะว่านี่สายสืบสายสืบ ในค่านิยมของตำรวจเองมันก็ผิดนะครับมันก็คิดว่า คนเป็นสายสืบเนี่ย เหมือนกับมีอำนาจพิเศษ ก็จะไปมั่วสุมกับ ไอ้ เทาๆนะครับซึ่งซึ่ง
แล้วมันเป็นอย่างนั้นไหมครับ
<laughs> มันก็เป็นนะครับ เหมือนกับสายสืบจะเป็นมือเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เก็บคนร้ายนะฮะ
เก็บ <laughs> ครับ
ครับอันนี้ต้องเข้าใจเราเอาความจริงมาพูดเพราะยุคนี้มันจะเป็นยุคที่ เอ่อจะมา สร้างภาพหรือมาโกหกหลอกลวงกันไม่ได้ นั้นในช่วงที่ผมขึ้นมาคุม สน.มักกะสันเนี่ย ตำรวจสายสืบผมก็จะต้องออกตรวจเหมือนกับสายตรวจนะครับจะมีตู้ให้ไปเซ็นเหมือนกันเป็นจุดเช็ค ถึงจะนอกเครื่องแบบก็ตามก็จะต้องวิ่งไปแล้วจะต้องรู้จักทุกคนในพื้นที่ ทีนี้มาเข้าหลักวิชานิดนะครับ เหมือนกับว่า ผมเป็นอาจารย์ โอ๊คเป็นลูกศิษย์ใช่ไหมครับผมจะสอน ให้โอ๊คเนี่ยเป็นผู้สืบสวนที่ดียังไง นะฮะ เราก็มามาเริ่มจาก คุณสมบัติของฝ่ายสืบสวนที่ดีก่อน อันดับแรกนะครับ มันต้องมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย
ครับ
ซึ่งเขาไม่ได้กำหนดชั้นยศว่าคุณจะต้องเป็นยศไหนยศไหนนะครับเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ เราไม่พูดถึงฝ่ายปกครองนะครับเราพูดถึงเจ้าพนักงานตำรวจ เมื่อคุณมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายแล้ว ความจริงมันมีคุณสมบัติหลายข้อนะครับที่ว่า คุณจะเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนที่ดี เช่นมีเชาวน์วัยไหวพริบมีปฏิภาณมีร่างกายแข็งแรงอันนี้ก็ปกตินะครับมีความรู้ทางกฎหมาย
ครับ
พอควร แต่ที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 ่ผม เน้นที่สุดก็คือคุณต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ใช่ไหมครับหมายถึงว่าคุณไปที่ไหนก็มีคนรักนะครับมี รู้จักผู้คนยิ่งรู้จักคนในพื้นที่มากเท่าไหร่นะครับหรือนอกพื้นที่มากเท่าไหร่ มันเป็นประโยชน์กับงาน เวลาเราสอนหนังสือเนี่ยเราเราถ้าเราใส่ เฉพาะทฤษฎีไปเนี่ยมันก็น่าเบื่อง่วง
ครับ
เราก็จะต้องยก case study นะครับที่เรียกว่ากรณีตัวอย่างแต่ละคดีที่เราทำมาเนี่ย แล้วก็ บอกลูกศิษย์ว่ามันสำเร็จเพราะอะไร นะครับในในในด้านงานสืบสวน ไอ้ตัวนี้ ผมก็ต้องมองที่คุณสมบัติของคนกัน นะครับเช่น ผมนี่ผ่านผ่านงานสืบสวนมาตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีจนเป็นพันตำรวจโท ถ้าผมสามารถคัด คนของผมได้เนี่ย หน่วยงานผมก็มีประสิทธิภาพแต่ในความเป็นจริงเนี่ย โอ้ต้องเข้าใจแม้กระทั่งกองสืบที่มีประสิทธิภาพที่สุดในยุคนั้นเนี่ยคือสืบสวนเหนือเนี่ย มันก็จะมีคนทำงาน เด็กเส้นนะครับเพราะเป็นมันเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจครอบคลุมอะไรมันก็มันก็ดี สืบสวนเหนือนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นเบอร์หนึ่งของกองบัญชาการตำรวจนครบาลยุคนั้นนะครับ ผมนี่จะได้รับการคัดเลือกเข้าไปในฐานะที่เป็น หัวหน้าสายสืบที่มีที่มีผลงาน แต่บางคนก็ นามสกุลดี
ครับ
นะครับพอถึงเวลาให้ความดีความชอบมันก็จะไปเบียดเบียดกัน เขาก็จะพูดว่าเออให้คนทำงานสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าผิดหวัง ในต่างประเทศนะครับ ถ้าเราดูหนังเนี่ยเราจะเห็นว่า ในยอดปรารถนาของตำรวจเนี่ยก็คือการเป็น detective เขาเรียก detective หมายถึง เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน ซึ่งไม่ได้เป็นง่ายๆ
ครับ
คุณจะต้องไปเป็นสายตรวจนะครับมาทำงาน เอ่อเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการ แล้วก็ผ่านการคัดเลือกนะครับผ่านการวัดผล เขาถึงจะให้คุณเป็น detective เป็นนักสืบ เวลานั่นก็แต่งนอกแบบว่าติดตราพอมีเหตุมีมีเหตุเกิดในหนังเนี่ยจะเห็นคนพวกนี้เข้าไป
คือถ้าเป็นในหนังก็ จะมีพวกสายตรวจพวกหนึ่งเก้าหนึ่งไปก่อนพวก
ไม่ ครับพวกนั้นแต่งเครื่องแบบอ่ายูนิฟอร์ม
ในเครื่องแบบนะ แล้วพออันนี้เบิร์นมาก็จะเปิดรั้วเข้ามาเฮ้ยคุณอย่าเข้าเขาจะโชว์บัตรเลย
แล้วเขา
แล้วทุกคนจะออกไปให้หมดอ่า
ถูกต้องแล้วเขาเขาก็จะมีมีอำนาจอ่ะ
นั่นแหละ ครับ
คล้ายๆว่า เมื่อมีคดีเกิดขึ้นเนี่ยคนพวกนี้แหละจะเป็นคนที่ สืบสวนติดตามจับกลุ่ม หาพยานหลักฐานอะไรทุกอย่าง เวลาเวลาในอเมริกาเนี่ยแม้กระทั่ง วันนี้นะครับ พอมีเหตุปั๊บคนที่รับผิดชอบคดีก็คือนักสืบเหล่านี้ แต่เขาก็ใส่สูท แต่งกายกลืนนะครับอาจจะมีบางส่วนที่แฝงอยู่ในในองค์กรอาชญากรรมเนี่ยผมจะค่อยๆเล่า
ครับ
พวกนี้ก็จะไปที่เกิดเหตุแล้วก็จะมีมีทุกคนจะต้องแบบเหมือนกับว่าถ้าไอ้ไอ้นี่แต่งเครื่องแบบไปไปยืนเฝ้าตรงนี้อะไรเงี้ยอย่างที่อย่างที่โอ๊คบอกว่าเปิดประตูเข้าไปแล้วก็โชว์บัตรว่า detective
ใช่พวกจะแหวกให้หมด
ครับในในพื้นที่เนี่ย
ครับแล้วก็จะถามให้คุณได้หยิบได้ได้เอามือไปจับอะไรมั้งหรือเปล่าเขาจะชอบถามไง
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เพราะว่าเพราะว่า คนพวกนี้จะเป็นถือว่าเป็นหัวกะทิของหน่วยงาน
ครับ
นะครับในในเขตรับผิดชอบ ตอนนี้เมืองไทยก็มีการแบ่ง หน่วยงานออกไป เวลานี้ก็เป็น สืบสวนของของสถานีนะครับแล้วก็ เป็นสืบสวน ในระดับกองกำกับการของกองบังคับการ คือคือมันย่นลงมา ส่วนตัวผมก็มองว่ามันซ้ำซ้อนน่ะอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ย ผู้กำกับเนี่ยอาจจะคุม สามสี่ โรงพักในนครบาลนะครับ
ครับ
แต่ละโรงพักก็มีสารวัตรสืบสวนคุมเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน แล้วก็ผู้กำกับก็คือคุมหมดทุกด้าน เขาอาจจะมอบหมายให้รองผู้กำกับ คนหนึ่งมาเป็น มาดูแลสืบสวนทั้งหมดซึ่งมันก็พอ แต่ทุกวันนี้มันมีสืบสวนสถานีนะครับ สืบสวนกองกับสืบสวนกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการ ผมมองว่ามันมันเป็นการหายศหาตำแหน่งให้เจ้าหน้าที่มากกว่า ถามว่างานยุคนี้นะครับมันมัน มันมีประสิทธิภาพมากกว่าเก่าไหม ผมว่ามีนะแต่มันไม่ได้มีด้วย ด้วยความสามารถของฝ่ายสืบสวน มันมีด้วยเทคโนโลยีนะครับและวิทยาการใหม่ๆที่ช่วย เพราะฉะนั้นมันมันจะยังไงก็ตามนะครับ ผมพร่ำสอนลูกศิษย์คือผมหลักผมเนี่ยผมจะสอนนักเรียนในร้อยนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็จะไปสอนในโครงการพวกอบรมจ่าในสิบอะไรทั้งหลายผมไม่ค่อยชอบสอนที่มัน สูงกว่า อย่างระดับผู้กำกับผู้การอะไรเงี้ยเขาก็ให้ผมไปสอนแต่ผมก็มองว่ามันไม่ได้อะไร นะครับกับกับคนพวกนี้ใส่อะไรเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์ นักเรียนร้อยก็ยังเป็นผ้าขาว ส่วนในสิบตำรวจเนี่ยผมผมสนใจ
ครับ
เขาจะมีอบรมเป็นปีแล้วก็มากันทีเยอะๆนะครับมากันทีแบบเป็นร้อยเป็นพัน ผมก็จะอาสาไปไปสอนหลักสูตรพวกนี้ ซึ่งซึ่ง ดูเหมือนไม่ได้อะไรแต่แต่เราก็ก็ได้ถ่ายทอดความรู้ครับ พอมาเริ่มต้นหลักแรกหมายถึงว่านักสืบที่ดีที่ดีเนี่ยต้องมีมนุษยสัมพันธ์ดี
ครับ
เช่นอ่ะโอ๊กน้องอ่ะคนนั้นมา กินข้าวกินเหล้ากัน ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ขณะเดียวกัน คุณสมบัติตรงนี้มันเป็นคุณสมบัติข้อแรกที่ถ้าถ้าเกิดผมจะเลือกผมจะมองเนี่ยถ้าคนแบบไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงไม่มี อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากได้ใช่ไหม
ครับ
อันดับต่อมาก็ต้องมีความรู้นะครับทั้งกฎหมายทั้งอะไรแล้วก็ มีความสนใจใส่ใจในรายละเอียดมีความรู้ทาง
โซเชียล ตามข่าวตามกระแสตามเทรนด์
เทคโนโลยี ครับ คือมีข่าวมาปั๊บต้องต้อง
ต้องรู้
ต้องเก็ตนะแล้วก็ต้องต้องวิเคราะห์ได้ในชั้นต้นแล้วก็ต้องเปิดหูเปิดตาเช่น ทุกคนต้องอยู่ในสายตา
ใช่ครับ
ใช่ไหมเหมือนเหมือน ผมก็จะ ยกตัวอย่างผมเองมากหน่อยนะครับเพราะว่าผมผมทำงานอยู่ด้านนี้ เช่น แทนที่คือในท้องที่มักกะสันเนี่ยตอนที่ผมเป็นสารวัตรสืบสวนเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้บริหารเนี่ยยังไม่ย้อนกลับไปถึงสมัยกองสืบหรือเป็นหัวหน้าสืบในโรงพักซึ่งมันเป็นตำแหน่งเล็กๆนะครับ ผมก็เห็นทุกคนในสายตาเช่นเด็กรับรถอาบอบนวด นะครับผมก็จะมีเหล้าไว้ฝากบางทีก็ไปนั่งกินกับเขาบ้าง ไม่ไม่ได้เอาถึงกับเอาออกมาเลี้ยงหรือมากินอย่างเงี้ยแต่การแสดงขนาดนี้ เราได้พวกเพราะเราเราเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ส่วนลูกน้องเนี่ยเขาทำไปบอกมีอะไรก็เบิกเขาก็จะ
ครับ
สนิทสนมแบบนี้เหมือนเหมือนอย่างที่ดอนเมืองที่ยกตัวอย่าง
ครับ
คือทุกคนมีค่าทุกคนมีความหมายเพราะทุกคนเนี่ย ผมจะบอกให้หน้ายากรรมเนี่ยประชาชนรู้นะ คนที่ไม่รู้คือตำรวจ
ครับ
เหลือเชื่อไหม
ใช่ครับ
เอ้า ในหมู่บ้านเนี่ยอย่างตอนนี้ผมอยู่ระยองเนี่ย ชาวบ้านรู้หมดใครขายยาบ้า ไอ้คนที่ไม่รู้คือคือตำรวจ
ใครยิงใครใครเป็นคนยิงญาติใครรู้หมดครับหนีอยู่ไหนยังรู้เลย
รู้หมด รู้หมดครับ รู้หมด
ครับ
สมมุติว่ามันมันมีมันมีเรารู้อยู่แล้วว่าชาวบ้านรู้ ประเด็นคือทำไงจะให้ชาวบ้าน เข้ามาบอกเรา
ครับทำให้เขาเป็นพวกเดียวกับเรา
ถูกถูกไหมครับ
ครับ
เขาเขาจะไม่บอกเราเพราะว่าเขาเขาเขาไม่ชอบไอ้นี่เขากลัวอันตราย แต่เขาจะบอกเราเพราะว่าเขามีความมีความรักนะครับมีความไว้วางใจเรา บางทีหลายคดีที่ผมได้เนี่ย ชาวบ้านอ่านหนังสือพิมพ์มาสมัยก่อนไทยรัฐเดลินิวส์ แล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเออมันอยู่แถวเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบลอยๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีแบบเนี้ย ไม่มีวันหรอกครับที่จะได้ สืบสวนคดี
ครับ
บางทีเราคิดว่าเอ้ยมีมีเหตุเกิดผมไปไอ้นั่นคือคืองานปฏิบัติปกติ มีเหตุเกิดผมไปที่เกิดเหตุทำอย่างนู้นนี้ตามระเบียบอะไรทุกอย่างแล้วแล้วผมไปสืบจับ บางทีมันอยู่เฉยๆเนี่ย เหมือนเหมือนผมมีโอ๊กที่สนิทสนม นะครับผมเป็นผมเป็นพันโทแล้วโอ๊กเป็นเด็กร้านวิดีโอ ไปไหนผมก็ยิ้มแย้มเมตตาแจ่มใส มีขนมนมเนยไปฝากนะครับ หรือว่าชวนไปกินบ้างอะไรบ้าง
ครับ
โอ๊กก็ภูมิใจ โอ๊กก็รู้รู้ตัวเองว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันผิดปกติใช่ไหม
ใช่
แม่ฉลองกันใหญ่มีสร้อยเส้นเบลอใส่ ก็ก็มาบอกคือบอกแค่นี้เราเราถือว่าพอใจแล้ว
ครับ
เพราะเราสามารถที่จะไป ใช้ความสามารถของเราเนี่ยไปสืบสวนเพื่อขยายผล เพราะฉะนั้นทุกคดีผมก็ได้มาอย่างเงี้ยได้มาจากจาก การมีพวกมาก
มนุษยสัมพันธ์
ครับ ยุคของผมเนี่ยนะ ผมชอบนั่งแท็กซี่ใช่ไหมผมก็มีรถนะแต่ว่า
ครับ
ไอ้นั่งแท็กซี่เนี่ยมัน มันไม่ต้องไปหาที่จอดรถอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยผมได้คุย แล้วผมก็จะแจกนามบัตรผมให้คนขับแท็กซี่
ครับ
ซึ่งโอ้โห อกเหลือเชื่อเขาเอาไปใส่กรอบพลาสติกเลี่ยมไว้ เพราะว่าเขาก็ยังคิดว่าในยุคนั้นเนี่ยนะครับ สองเก้าสามศูนย์สามหนึ่งเนี่ยอาจจะคุ้มคุ้มครองอะไรเขาได้ความเชื่อเขาใช่ไหมแต่ความภูมิใจที่เขา
ครับ ครับ ได้รู้จักได้เป็นเพื่อนกับตำรวจสักคนหนึ่ง
ถูกไหมฮะแล้วไม่คิดหรอว่าเขาขับรถไปเนี่ยไอ้ข้างหลังอาจจะนั่งซุบซิบกันไปปล้นใคร
ใช่ใช่เขาได้ยินอ่า
ถูกไหม เขาได้ยินเขาไม่พูดอะไร
หรือเขาเขาอาจจะส่งคนเนี้ยในร้านทองนี้แล้วพอข่าวออกเอ้ยรูปพรรณสันฐานตรงกับคนที่นั่งมาร้านเดียวกันเขาก็จะให้ข้อมูลได้
นั่นนะครับ เพราะเราเราถ้าเกิดเราขยายฐานมวลชนเหมือนกับเหมือนกับเราหาเสียงเลือกตั้งเราต้องการคะแนนเสียงจากทุกคน
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ย เราจะไปปล่อยอะไรให้เปล่าประโยชน์ถูกไหมครับ เด็กรับรถเลยเราก็แจกนามบัตรนามบัตรผมนี่ไปแจก ในพลเขาไม่เอาหรอก
ครับ
ถูกไหมไปแจกไอ้พ่อค้าใหญ่ๆเขาไม่สนใจ
ถูกต้อง
แต่ถ้าคุณไปแจกเด็กรับรถอาบนวดแจกหมอนวด นะครับแจกผมพิมพ์นามบัตรเยอะมากแจกวินมอเตอร์ไซค์ ใช่ไหมแจกคนงาน มีผลมากมายมหาศาลเราสามารถจะเลือกได้เลยว่า ไอ้ข่าวนี้มัน เดี๋ยวตรวจสอบหน่อย
ครับ
บางคนเนี่ยนะครับเขารู้เรื่องที่อื่น ว่าคุณไปปล้นฆ่ากันผมอยู่มักกะสัน ไปปล้นฆ่ากันบางเขนเขารู้
เขารู้ก็ได้ข้อมูล
เขาบอกเรา
เราก็ประสานไปทางบางเขตได้อีก
มันได้หมดนะครับเราก็ทำเขาบอกเรานิดนิดเดียวก็พอเพราะว่าข้อมูลพวกนี้มันยกเมฆไม่ได้
ครับ
เหมือนกับ คดีเป๋อกไก่เนี่ย ที่ผมได้ผู้ต้องหาเนี่ยเพราะผมเป็นคนที่สมัยอยู่จักรวรรดิเนี่ยผมก็เป็นคนชอบเดินตามตอกซอกซอย ยกมือไหว้เข้าไปทักทายไปเรื่อยกินข้างถนน ผมก็สนิทกับพวกขายข้าวมันไก่ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรเงี้ยโอ๊ครู้เปล่าว่าก๋วยเตี๋ยว ไอ้เป็ดที่อร่อยที่สุดเนี่ย มันคือเป็ดในหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ เขาจะทิ้งนึกออกไหม
ครับ
เขาต้มน้ำต้มอะไรซี่โครงเป็ดหัวเป็ดปากเป็ด
จนยุ่ยหมดแล้วจน
โอ้โหแล้วเขาเขาตักมาให้เราทุก เขาไม่ได้เก็บตังค์เขาตักมาให้เราถุงใหญ่ๆมันอร่อยจริงๆ
ครับ นุ่มยุ่ยหมดเลยนะ
ครับแล้วคนพวกนี้ วันหนึ่งเขาก็ อยู่เยาวราชไม่ได้แล้วใช่ไหมเขาก็มาเปิดร้านข้าวมันไก่อยู่ตรงหน้าโรงหนังนิวยอร์กผมก็ได้ไอ้เป๋ไก่จากนี้
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องอะไรที่แบบอ้าวหมวดเอิงมาอะไรวะ อ๋อมาเดินดูอะไรหน่อย เขาทำไมรู้เรื่องคดีนะคนพวกนี้
ครับแต่เขาแต่เขามีมนุษยสัมพันธ์กับเราก็เลยเขาเลยทักทายตามภาษา
เออเขา ครับเขาไม่อ่านหนังสือพิมพ์ไม่อ่านอะไรหรอก เขาเขาอยู่ดีก็พูดมาลอยๆบอกไอ้เล็กมาแถวนี้บ่อยมาดูหนัง
ครับ
อ๋อแค่นั้นเอง
คือถ้าอาจารย์ไม่เคยรู้จักเขาที่เยาวราชไม่ไปมีสัมพันธ์ที่ดีเขาเนี่ย
ไม่มีทาง
วันนี้เขาก็ไปทักอาจารย์ก็จะไม่ได้ข้อมูลตรงนี้
ครับ
อันนี้ผมขอขอ ขอกลับมาที่ดอนเมืองนิดหนึ่งที่อาจารย์พูดมาเนี่ยมันเข้าเข้าล็อกที่ผมเจอนะครับก็มีเคสหนึ่งอ่าท่านตำรวจคนนี้ก็เคยลงในช่อง โอ วี พี นะครับเป็นร้อยตำรวจตรีอภิชาติ เขาจะชอบชวนผมไปเที่ยวเทค และเวลาไปเที่ยวเทคเนี่ยเขาจะแบบบอกโอ๊คไปตามเด็กเสิร์ฟผู้ชายมาหมดเลยเด็กเสิร์ฟผู้ชายกันไปยืนสวัสดีครับพี่ตำรวจครับ มึงจะกินเหล้ามึงไปเอาแก้วมาชงโต๊ะกูกินเลยเนี่ย Black Label มึงอยากกินกี่แก้วมึงชงไปกับแก้วมึงมึงสั่งมาลงโต๊ะกูมึงกินแล้วเดี๋ยวเก็บตังค์กับกูแล้วก็พี่ทำไมมาต้องเลี้ยงมันทุกรอบเลยวะก็ไอเด็กเสิร์ฟพวกนี้มันรู้หมดอะใครขายยาใครเอายามาขายได้ที่เออเขาเข้าเขาเจาะเข้าตรงนี้นะครับอืม
ถูกต้องถูกต้อง ผมว่านายตำรวจคนนี้มีอนาคตนะ
ครับ
เขาเขา
โอ้เขาปิดคดีใหญ่ได้สองคดีครับที่ผมลงในรายการไป
มาทำงานกับผมผมก็ชอบคนแบบเนี้ย
ครับ
ไอ้คนที่แบบว่าสั่งไปแล้วแม่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหม
มันจะมีประเภทแอคอาร์ตจะมีไปนั่งแล้วอ่าข้าคือตำรวจข้าต้องใหญ่กินฟรีมี
โอ้ยมีรองสารวัตรผมก็มีเขาเด็กเส้นไง
ครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยสั่งอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ
เบื่อ ใช่ไหมถ้าได้คนแบบนี้เราก็ ผมก็เป็นคนแบบนี้มาก่อน
ครับ
แทนที่เหมือนกับอยู่ในพื้นที่ผมอยู่จักรวรรดิในแทนที่ผมจะขับรถไปนู่นมานี่ผมไม่ผมก็เดินท้องที่เล็กนะครับพอมาอยู่บางซื่อผมก็เดินปากซอยท้ายซอยไปเรื่อยเปื่อย
ครับ
เวลาเกิดเหตุ แทนที่เราจะมุ่งไปขับรถไปถึงที่เกิดเหตุเลยไม่ได้อะไร
ครับ
เดินซ้ายเดินขวาเดินหน้าเดินหลังก็ก็ได้อย่างเงี้ยไปเจอข้าวมันไก่เจ้าของร้านข้าวมันไก่ก็บอกโอ้ยอยู่น้ำไม่ไหวหรอก ตอนนี้ค่าเช่าก็แพงอะไรก็แออัด เหมือนมาเซ้งตึกเนี่ย สมัยนั้นก็ มันก็น่าจะเป็นล้านแต่ว่าเขา เขามีกำลังอ่ะ
ครับ
ดีกว่าเขาว่าใช่ไหมแล้วก็ อยู่ดีก็พูดขึ้นมาเลย <laughs> ลอยๆบอกไอ้เล็กมันดูหนังนี่บ่อยโอ้โหโป๊ะเลย
คือที่อาจารย์พูดเนี่ย มันจะคล้ายๆทฤษฎีที่ว่าวันนี้เหมือนจะไม่มีประโยชน์แต่วันหนึ่งมันมีประโยชน์ชิบหายเลยซึ่งเราอาจจะไม่ได้หวังประโยชน์อะไรจากเขาหรอกแต่วันหนึ่งมันกลับมามีประโยชน์เอง
ครับ นั่นแหละก็คือ
ทฤษฎีนี้เจอบ่อย
ในในในการที่จะเป็นจิตวิญญาณนักสืบเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าวันนี้เหมือนวันนี้ผมเป็นเพื่อนกับโอ๊คแต่อีกสิบปีข้างหน้าโอ๊คจะไปอาจจะไปรู้คดีใหญ่
อ่าอาจจะวกกลับมาหาอาจารย์ในบางสิ่งบางอย่าง
ครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็ความไว้วางใจมันจะไม่เหมือนกันเช่นโอ๊คจะไปพูดกับไอ้เจ้าของคดีทำไมมึงเด็กเมื่อวันซืนหรือว่าใช่ไหม
ครับใช่
มาเล่าให้ผมฟังดีกว่า
ใช่ใช่
แม้กระทั่งผมเกษียณมาแล้วเนี่ย ไปตั้งนานแล้วหมายถึงว่าออกจากราชการมาโอ้ยสิบ ถ้าถ้าถ้ายังรับราชการก็เกษียณอายุมาเกือบสิบปีใช่ไหมครับแต่ว่าหูตาผมเนี่ยไม่ได้ปิดไปเดินสำเพ็งแล้วแม่งปล้นร้านทองออกมาอย่างเงี้ย
ครับ
เห็นเลยกรอบมาถือปืนโชว์ชูชูเนี่ย มันจะทำไงใช่ไหมในความเป็นตำรวจ หนึ่งกูหลบใช่ไหมสองเออกูอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วกูก็จะยิง
สวัสดีครับหากท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าแบรนด์ต่างๆได้หมดเลยทุกชนิดนะครับยกเว้นเว็บพนันไม่รับนะครับท่านสามารถเอาสินค้ามาวางโปรโมทในรายการผมได้เลยนะครับติดต่อทาง ไอ ดี Line นี้ได้เลยขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี นะครับ